ข้อเข่าเสื่อมค่ะ ปวดแสบปวดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงไหนบริเวณข้อเข่า
ค่ะข้อเข่าค่ะ แล้วก็จะไปชาที่ปลายเท้า
อ๋อปวดเข่าแล้วก็ชาลงไปหลังจากมารู้จักกาแฟ
ค่ะ
BalansKoffie กับ Doppio เนี่ยได้มีโอกาสทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ปวดน้อยลงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเป็นเหน็บเป็นชาค่ะ แล้วก็ไม่ปวดแสบปวดร้อน เป็นไม่มากเหมือนเหมือนที่เคยเป็นนะคะ
ข้อเข่าเสื่อม เวลามันปวด มันเดินไม่ได้ เหมือนไม่ไม่มีอ่า น้ำมันหล่อลื่นเลย เหมือนกระดูกมันจะเสียดสีกัน แล้วเวลาเดินลุกขึ้นเดินเนี่ย มันจะเจ็บมาก เจ็บมาก แต่ตอนกลางคืนเนี่ย เวลาเรานอน เราจะลุก ลุกไปเข้าห้องน้ำกลางคืนเนี่ย มันพื้นอ่ะ เท้าอ่ะ เหยียบพื้นอ่ะ เจ็บมาก
ครับ
ต้องให้คนพยุง
ให้พยุงเลย
ใช่
ครับ แล้วอาการแบบนี้ เป็นมาประมาณกี่ปี
สิบห้าปี
สิบห้าปีเลย
ใช่
ครับ
โอ้ ถ้ามันปวดมาเนี่ย มันไม่ใช่ปวดเฉพาะเข่า
ครับ
มันจะปวดไปทั้งตัว เส้นเอ็นเนี่ยเจ็บไปหมดเลย
เจ็บทั้งตัวเลย
ต้นคอเนี่ย กระดูกกระดิกไม่ได้เลย
แบบประมาณว่าแบบหันนี่แบบตึงหมดเลย
หันไม่ได้ไม่ได้ ตึง
ตึงเลย
ใช่
มารู้จักสมุนไพรคู่นี้ คือลูกสั่งซื้อมาให้กิน ตอนกินตอนแรกเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะว่ากินมาหลายอย่าง
กินมาหลายอย่าง
ใช่
ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแม่กินต่อเนื่องมาเนี่ย ประมาณกี่เดือนละ
ประมาณห้าเดือน
ประมาณห้าเดือน ไม่มีเลย
สังเกตตัวเองทุกวัน
ครับ
ว่าขนาดเรากินยาทุกวันทุกวันเนี่ย มันมันยังรู้สึกวันไหนมันอยากเจ็บมันก็เจ็บเนาะ
ครับ
แต่พอ มาดื่มสองสองอย่างนี้ มันแม่ก็สังเกตทุกวัน มันไม่เจ็บทุกวัน วันไหนมันจะเจ็บอีก วันไหนมันจะเจ็บอีก ก็สังเกตทุกวัน แต่มันก็ไม่เจ็บ
ครับ
มันก็เดินได้คล่อง
ครับ
ไปไหนคนก็ก็ทักว่า เดินเร็วขึ้น
ครับ
เดินง่ายขึ้น เดินคล่อง
เข่าดังก๊อบแก๊บมีไหมตอนนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
แล้วอาการที่แบบเหมือนมีเข็มเจ็บแทงนี่
ไม่มี ไม่มี
ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็น
ปวดเข่านะคะ นั่งยองๆไม่ได้ นั่งกราบพระก็ไม่ได้ นั่งกับพื้นไม่ได้นะคะ มันจะขัดขึ้นขัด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  แล้วก็ปวดขึ้นทันที เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ ประมาณ สี่ถึงห้า ปี ไปหาหมอกายภาพบำบัดนะคะ ก็กินยาแก้ปวดบรรเทาไปนะคะ ที่อันไหนคนแนะนำว่าดีก็กินที่เขาแนะนำมาก็ไม่ดีขึ้นกลับมาเป็นเหมือนเดิม พอได้รับของของวันที่สี่นะคะ บ่ายสามโมงก็รีบชงกินนะคะ ห้าวันแรกนี้ดีขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองวันแรกจะหนักนิดนึง
อืม
นะคะ มันจะหนักตรงตรงขาพับตรงนี้เหมือนมีมีเส้นเอ็นอะไรมากองเอาไว้ตรงตรงใต้ขาพับนะคะ
อืม
เดินแล้วก็มันจะหนักอ่ะ มันหนัก แต่ก็ต้องตื่นเช้ามาวันที่สามก็กิน พอวันที่ห้าดีขึ้นดีขึ้น จนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอาการอะไรเลย
อืมหายเลยเหรอครับ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งหายค่ะ
แต่ เอวลงล้าวลงขาถึงสะโพก แล้วก็เหมือนเหมือนที่เขาเรียกอีกว่าปวดสลักเพชร ตรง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 ก้นปวดมาก และใช้ลูกเทนนิสเนี่ยมากดแรงๆเนี่ยโอ้ยจะ แบบปวดแบบปวดคันๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หายสักทีปวดลึกๆล้วงก็ไม่ถึงอย่างเงี้ยก็เลยไปหาหมอเขาจะบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น แล้วทีนี้ก็ไปนวดใช้นวดแผนโบราณมันมันไม่ดีขึ้นอ่ะมันยังปวดเหมือนเดิมอ่ะก็เลยอยู่ๆมาวันหนึ่งแม่ก็มาปวดท้องคุณหมอบอกว่าลำไส้แม่เป็นผังผืดแล้วอักเสบขั้นรุนแรงก็เลยได้ผ่าตัด เนี่ย และทีนี้พอแม่ผ่าตัดมาได้สักหนึ่งอาทิตย์ ก็มีคุณทิพวรรณนี่แหละค่ะเอาตัว Balance กับ Doppio เนี่ยมาให้แม่ทานครั้งแรกเนี่ยแม่บอกเลยแม่บอกว่าแม่ไม่ทานแม่ไม่ทานเพราะอะไรกาแฟจะมาช่วยอะไรแม่ได้เป็นกาแฟเฉยๆจะมาแก้อะไรได้เขาก็บอกว่าเป็นอาหารเสริมประมาณเนี้ยแม่บอกว่ามันเสริมไม่ได้แล้วตัวนี้เนี่ยมันปวดมันต้องแก้อย่างเดียวมันจะมาเสริมยังไงเสริมเนี่ยคือมันต้องใช้เวลานานคิดว่าอย่างนั้นก็เลยไม่ยอมทานพอ วันนั้นน่ะช่วงจังหวะนั้นน่ะทีนวันมันหมดพอดีก็เลยคิดว่าถ้าจะไปซื้อใหม่ ในเมื่อเรามีกาแฟอยู่แล้วทำไมไม่ลองกินก็เลยเอากาแฟตัวเนี้ยตัว Balance กับ Doppio เนี่ยตัวเนี้ยเอามาลองกินวันนั้น พอกินวันแรกมันก็ยังไม่รู้อาการเนาะยังไม่รู้อะไรว่ามัน มีผลต่อร่างกายยังไงมันก็ ก็ทานปกติเหมือนเหมือนเราทานทีนวันแต่ทานมาได้สักระยะหนึ่งสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ มันมีความรู้สึกว่าร่างกายร่างกายของตัวเองที่ผ่าตัดออกมาใหม่ๆอ่ะมันไม่อิดโรย มันไม่เหนื่อยล้ามันเหมือนปกติออกจากโรงพยาบาลมาใหม่ๆเนี่ยร่างกายคนเรามันจะโหยมันกินข้าวไม่ได้ทานข้าวไม่ได้มันจะโหยมันจะเหนื่อยแต่นี่มันไม่เหนื่อยมันสามารถเหมือนเหมือนคนมีกำลังกลับคืนมาก็เลยคิดเป็นคิดกับ เป็นเพราะกาแฟตัวนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ พอทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆอาการที่ปวดต้นคอมันหายไปไหน หายไปตอนไหนไม่รู้อ่ะหายแบบไม่รู้ตัวเป็นผลพลอยได้มาเลยหายแล้วก็กระดูกทับเส้นที่ปวดขาก็ไม่ได้ไปนวดอีกแล้วตอนนี้คือคือหายขาดทุกอย่างคือหายขาดหมดทุกอย่างเลยคือมันมันมันดีมากๆเลยแม่ก็เลยทานต่อเนื่องมาตลอดเลยทีเนี้ยกาแฟทีนวันแม่ก็ เลิกทานไปเลยตอนนี้ทานมาน่าจะ น่าจะเข้ากับสี่สี่เดือนแล้วทานเป็นพฤติกรรมทานทุกวันเช้าบางทีก็สามครั้งก็มีบางครั้งก็สองครั้งนั่นแล้วแต่จะสะดวก